วลัคนาราศีกุมนะอะไรที่มันผิดพลาดมาในชีวิตแล้วนะคะ หลังจากเนี้ยจะมีข่าวดีนะคือเหมือนบางคนก็กลับลำทันตั้งตัวใหม่ทันนะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา
อืมอืมอืม ครับ
แล้วไพ่ชุดนี้ก็ดีด้วยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ในหลายๆด้านที่คุณตั้งใจจะ ให้มันเป็นไปอ่ะ
ครับ
บางที
แผนที่วางไว้อะไรแบบนี้นะครับ
ใช่บางทีการเริ่มต้นใหม่เนี่ยแผนที่วางไว้อ่ะมันอาจจะล้มเหลวในอดีตก็ได้ในสิ่งที่ผ่านมาหลายๆเดือนก็ได้
ครับ
แต่นับจากนี้เป็นต้นไปมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นไปตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
อืม
มีทิศทางแนวโน้มที่ดีมากขึ้นนะคะอย่างเช่นไพ่สรุปเนี้ยคุณได้เศียรพระวิศวกรรมกับเศียรปู่พิราบนี่นะคะ ถือว่าใครที่